สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนการใช้โปรแกรมนะครับ MetaTrader ไฟว์ กันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าจอโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้เลยนะครับ MetaTrader ไฟว์ นะครับอ่าโอเค โปรแกรมนี้นะฮะ ถ้าโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ เราหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าบางคนนะครับ ที่โหลดใหม่เนี่ย หน้าตามันจะไม่ใช่แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับ ต้องการที่จะหาคู่เงินนะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เรามากดตรงนี้ก่อนนะครับผม เครื่องหมายบวกนะฮะ กดปั๊บนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับผม สามารถที่จะเปิดพอร์ต demo หรือว่าเทรดบัญชีจริงก่อนได้เลยนะครับผม ก็สามารถที่จะไปกดบัญชีนะครับ หรือ หรือต้องการเลขพอร์ตนะครับ สามารถติดต่อนะครับกับทาง ไลน์ แอด หรือว่าผู้แนะนำได้เลยนะฮะ อ่า ทีนี้พอเราเข้ามาดูกันนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาแต่ละฟังก์ชันว่า โอเค พวกเนี้ยมันจะเป็นเหล่าคู่สกุลเงิน แล้วก็รวมถึงโลหะนะครับผม อ่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Spot Metal ไอ้พวกเนี้ยก็จะเป็นพวกโลหะทั้งหลายนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะไม่ค่อยนิยมเทรดกัน ส่วนมากเราเทรดเน้นเป็นคู่เงินนะครับ เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะฮะ กดเลือกที่ Forex Major นะฮะ อ่ะ มันก็จะเห็นคู่ ยูโร ดอลลาร์ นะครับ Great British Pound นะครับ ดอลลาร์ นิวซีแลนด์ ดอลลาร์ แล้วก็ดอลลาร์นะครับ ไอ้พวกเนี้ยที่เป็นคู่เงินนะครับ เอาออกมาให้หมดเลยนะครับผม อ่า ผมกดนะครับ จิ้มไปครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น Android ก็แค่จิ้ม ถ้าเป็น iPhone ก็ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องกดอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราเน้น Android ก่อนนะฮะ อ่า พอจิ้มเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีให้จิ้มแล้วเนาะ ก็เลือก Forex Minor เหมือนกันเลยครับ จิ้มครับ จิ้ม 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 จิ้มไปครับ จิ้มไป จิ้มไปครับ อ่า Forex Minor จิ้มไปครับ จิ้ม จิ้ม โอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คู่เงินก็จะมาอยู่หน้าจอเราทั้งหมดแล้วนะครับผม อาจจะมีแค่โลหะที่เราไม่ได้กดมานะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สำหรับวิธีที่เราจะอ่านคู่เงินเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ ปกติคู่เงินเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีทั้งหมดด้วยกันกี่คู่ครับ สองคู่ต่อกันจริงไหม อย่างคู่แรกเนี่ยจะเป็นคู่ออสเตรเลียดอลลาร์นะครับ เราจะอ่านเฉพาะแค่ตัวที่หนึ่งนะครับ กับตัวที่สี่นะครับ ก็คือตัว A กับตัว U นะครับผม เราจะอ่านออกเสียงว่าคู่ เอ ยู นะครับ ไล่ลงมานะครับ อี ยู จี ยู เอ็น ยู ยกเว้นเฉพาะแค่แคนาดากับสวิสฟรังเนี่ย เราจะอ่านแคนาดาเนี่ยว่า แคท นะครับ อย่างคู่นี้เราจะอ่านว่าคู่ ยู แคท ส่วนคู่นี้นะครับ ซี เอช เอฟ เราจะอ่านว่า Shape เราจะอ่านคู่นี้ว่าคู่ U Shape นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ ยู เจ A cat A Shape เอ เจ อ่านแบบนี้เลยครับผม วิธีการเรียกของ ของอ่าพวกตลาดนี้นะครับ พวกที่เป็นนักเทรดเดอร์นะครับเขาจะเรียกแบบนี้กันนะฮะ ง่ายๆเลยครับ อ่ะทีเนี้ยพอเราเห็นแล้วว่าโอเคมันก็จะมีหลายคู่ให้เล่นเนาะนะครับ ถ้าเราจะเริ่มเล่นก็ง่ายมากเลยครับ เราก็จิ้มเข้าไปครับสักครู่หนึ่งสมมติว่าในวันนี้ผมจะเลือกเล่นคู่ เอ ยู นะครับ ก็จิ้มไปนะครับ เอ ยู นะครับ กดที่กราฟนะครับผม แล้วก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย โอเค มันมีกราฟเยอะแยะมากมายเลย จริงไหมฮะ อ่ะ ทีเนี้ยพอเราเห็นกราฟเสร็จแล้วนะฮะ เราก็อย่างแรกเนี่ยเราต้องดู time frame เป็นก่อนครับ ซึ่ง time frame เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอน detail ลึกอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เวลากดหา time frame นะครับ จิ้มหน้าจอไปทีหนึ่งนะครับผม เราจะเจอ เอ็ม หนึ่ง คือ หนึ่ง นาที เอ็ม ห้า ห้า นาทีนะครับ ไล่ไปครับ ถ้าเป็นตัว H เนี่ยจะเป็นชั่วโมงนะครับ อย่างเนี้ย เอช หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง Day ก็จะเป็นวันนะครับ W ก็จะเป็น week แล้วก็ เอฟ เอ็น ก็เป็น month นะฮะ วิธีการเทรดของเราเนี่ยเราก็ง่ายมากนะครับผม Forex มันมีเล่นให้แค่ สอง หน้านะครับ ก็คือหน้า buy กับหน้า sell แค่นั้นเองนะครับ วิธีการกดก็ง่ายมากนะครับ ก็กดเข้าที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกนี่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำสั่งแค่ buy กับ sell นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็น lot นะครับ ซึ่ง lot เนี่ยจะเป็นตัวบอกกำไรขาดทุนว่ามากน้อยแค่ไหนนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ที พี กับ เอส แอล นะครับ เดี๋ยวพวกนี้เราไปลองดูกันทีหลังเนาะนะครับ วิธีการเทรดง่ายมากนะครับ ถ้าถ้าเรามองว่ากราฟมันขึ้นเนาะ สมมติเรามองว่ากราฟมันขึ้น เราแค่แทง buy ไปครับสมมติผมกด buy เนาะ กด buy นี่นะครับ มันก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับผม A U D U S D หรือ เอ ยู นะครับ หน้า buy นะครับ หลอตที่ผมออกจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ หลอตนะครับ คำว่า balance เนี่ย มันจะเป็น เขาเรียกว่าเงินที่เรามีณปัจจุบันนะครับ ส่วน equity ก็คือผลลัพธ์นะครับผม ดูง่ายๆแค่นี้เลยครับ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นผลรวมนะครับ ว่าตอนนี้ผลรวมเราติดลบนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เรากลับมาเปิดคู่เพิ่มนะครับ สมมุติว่าเล่นคู่ เอ ยู เหมือนเดิมเลยนะฮะ อ่ะ ขออนุญาตนะครับ เอ ยู นะครับ กดที่กราฟนะครับผม ถ้าเกิดว่าโอเคเราเห็นแล้วว่าอ่ะโอเคกราฟมันลงนะ แล้วเรามองแล้วโอเคกราฟลงแน่นอนเนี่ย เราก็กดเพิ่มนะฮะ แล้วลองเปลี่ยนหน้าที่เป็นหน้า sell ดูนะฮะ กดไปนะครับ อ่ะเห็นไหม สังเกตไหมครับว่ามันก็จะมีคู่ที่ตอนเนี้ยนี่คือคำสั่ง buy นี่คือคำสั่ง sell นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เวลาที่มันจะเทรดแล้วกำไรขาดทุนเนี่ย ถ้ามันกำไรเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าขาดทุนมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะฮะ ถ้าเป็นสีฟ้านะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม เนี่ยครับ มันจะมีสีฟ้า ส่วนเนี้ยขาดทุนจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงกำไรตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรากำไร ภาพรวมคือกำไรเนี่ย มัน มันจะ มันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนนะครับ ตรงเนี้ยเป็นสีฟ้าเหมือนกัน แต่แค่ว่ามันจะมีลบอยู่ข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ลองดูซิ ตอนนี้คู่นี้ไม่ค่อยแรงนะครับ เดี๋ยวหาคู่ที่มันแรงๆดีกว่านะฮะ อันนี้จะเป็นคู่เงินนะครับ พวกคู่เงินจะไม่ค่อยแรงมากนะครับ ถ้าเป็นคู่แรงนะครับ ก็จะเป็นสายซิ่งนะครับ สายทองคำนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันสะกดด้วยอะไร แล้วก็แค่พิมพ์เลยครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ แล้วเราก็แตะไปนะครับผม ย้อนกลับไปนะฮะ อ่ะ อยู่ด้านล่างนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ อ่ะ สมมุติว่าผมเพิ่มหลอดเนาะ นะครับ เพิ่มหลอดไปเลย อ่ะ เพิ่มหลอด อ่ะ สมมุติกด buy นะครับ หนึ่งหลอดนะครับ กด buy เห็นไหมครับว่าพอเราออกหลอดเยอะมากขึ้นนะครับ แน่นอนว่ากำไรเราก็เยอะมากขึ้นด้วยเช่นกันจริงไหมฮะ อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราขาดทุนเราก็จะขาดทุนเยอะเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ผมลองออกใหม่นะ ออกหน้าเซลล์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ กดใหม่นะฮะ อ่ะ กดไป แล้วก็ดูที่กราฟนะครับ กดจิ้มไปนะครับ เหมือนเดิมเลย กดหน้าเซลล์นะครับ เห็นไหม นี่เลยนะครับ เวลาที่เราเทรดออกมาเนี่ยครับ เห็นไหม พูดได้เนี่ยครับ คุณจะเห็นเส้นนะครับ เห็นเส้นของมันจริงไหมฮะ นี่เลยนะครับ เส้น buy กับเส้น sell พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่ากราฟชุดเนี้ย เส้นเนี้ยมันเลยไปเลยนะ เลยเส้นหน้า buy ไปนะครับ แสดงว่าคุณกำลังกำไรนะฮะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันเลยขึ้นไปแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าก็ตามที่กราฟมันต่ำกว่าเส้นหน้า buy เนี่ย แสดงว่าเรากำลังขาดทุนอยู่นะฮะ ทำนองเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราเล่นหน้า sell เนี่ย แสดงว่าเรามองว่ากราฟมันลงจริงไหม ถ้าเกิดกราฟมันลงแสดงว่าเรากำลังกำไร แต่ถ้าเกิดว่ากราฟมันขึ้นแบบนี้ แสดงว่าเรากำลังขาดทุนนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราเห็นนะครับ กราฟมันกำลังไปยังไงครับ ไปเป็นแนวทิศทางขาขึ้นจริงไหมนะฮะ ขาขึ้นหรือขาลงไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้กราฟเนี่ยเป็นแท่งสีเขียวนะฮะ แล้วมันอยู่เหนือเส้นหน้า buy นะครับ แสดงว่าไอตัวคู่ buy เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ มันจะกำไรเป็นสีฟ้าแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหน้า sell เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันก็จะติดขาดทุนอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหม ง่ายๆเลยครับ นี่คือการเล่นตลาด Forex นะครับผม มันง่ายนิดเดียวนะฮะ มันไม่ได้ยากเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่เลยนะครับ วิธีการเล่นการกดหน้า buy และกับหน้า sell นะฮะ เนี่ยมันง่ายแค่นี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ อันนี้จะเป็นคู่ทองก็จะแรงนิดนึงนะฮะ เราก็จะดูว่าโอเค อ่ะ อย่างนี้ผมทำ case study ให้ดูนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ นี่เลยนะครับ วิธีการปิดออเดอร์นะครับ ถ้าเราจะปิดออเดอร์นะ สมมติ ถ้าตอนเนี้ยโอเคเราเห็นแล้วว่ามันมีทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนนะครับ ตอนนี้ยังยังแดงอยู่นะฮะ อ่ะรีฟ้าฟ้าให้ให้อาจารย์หน่อยนะครับ จะได้ปิดโชว์นะครับผม ตอนนี้นะฮะรออย่างเดียวนะครับ อ่ะ รออยู่นะฮะ ยังมาไหม นะครับ มาได้แล้วนะฮะ โอเคนะครับ นี่แหละครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่ากราฟมันลงมามากกว่านี้เราก็จะเห็นสีฟ้าแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังเห็นสีแดงอยู่นะฮะ ส่วนเวลาที่เราออกออเดอร์เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราออกออเดอร์นะ สมมติเราออกออเดอร์ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ได้ตรงเส้นที่มันขีดไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีสิ่งเรียกว่า spread อยู่นะครับ spread เป็นส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับผม ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ย เวลาที่เราออกออเดอร์เนี่ย มันก็จะ คิด คิดตามเส้นที่มันห่างกันช่วงช่วงนี้แหละครับผม เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ค่า spread ก็คือจะเป็นตัวเลขด้านหลังนะครับ เนี่ย ตัวเลขแบบนี้นะครับ ที่จะโชว์เป็นค่า spread นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดกำไรก่อนนะครับ สมมุติว่าผมปิดกำไรเนาะ วิธีการปิดออเดอร์นะครับ นั้นง่ายมากเลยก็คือให้เรานะครับ จิ้มไปนะครับ เราเลื่อนทางซ้ายมือนะฮะ แล้วเราก็ทำการ กดนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ เห็นไหม ดูนะ ดูนะครับ เวลาที่ผมปิดนะครับ ก็ปิดเครื่องหมายบวกนี้ ปิดนะฮะ ถ้าเราขาดทุนอยู่แสดงว่ามันก็จะขึ้นคำว่าปิดขาดทุนนะครับ สมมติผมปิดขาดทุนไปนะครับ ปิดไปนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ปิดกำไรนะครับ สมมติปิดกำไร อันแรกเหมือนเดิมนะครับ ปิดกำไร เห็นไหม ปิดกำไรไปนะครับ เราก็จะเข้ามาดูที่ประวัตินะครับผม ประวัตินะฮะ อ่า กดนะฮะ อ่ะ สักครู่นะครับผม วันนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ามันขาดทุนผลรวมมันขาดทุนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วมันก็จะมีติดลบด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้เรากำไร ถ้าแบบนี้เรากำลังขาดทุนนั่นเองนะฮะ เนี่ยครับก็คือการเทรดตลาด Forex นะครับ ง่ายง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ก็ลองไปเทรดกันดูนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับผม แค่เรามองว่าโอเค กด buy กด sell เนี่ย เราก็มองดูว่าโอเคแนวโน้มมันเป็นยังไง แล้วก็แค่กดตามนั้นนะฮะ แต่ผมจะบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะฮะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ของผมเป็นพอร์ต demo นะครับ ผมเอาให้ดูก่อน นี่เป็นพอร์ต demo นะครับ ซึ่งเรานะครับก็จะใช้ ใช้เพื่อการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับผม อย่าไปกดตามแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมทะลึ่งกดนะฮะผม อย่าแอบ เล่นหนักเชียวนะฮะ อันตรายนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับ จะ ได้ความรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบแค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ